สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาชมงิ้วอีกวันหนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ งิ้วคณะนี้เล่นที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วก็มีคนดู ก็บอกว่าโอเค คณะนี้ซิงอีไหลเฮงนะครับ ผมชอบชุดสวยๆที่เขาแต่งนะครับ เป็นชุดที่ค่อนข้างใหม่ทีเดียว ที่ท่านชมนะครับ วันนี้เป็น งิ้วเรื่องโง่ต่อตรงเลี้ยงนะครับ ซึ่งถ้าแปลก็แปลว่า ห้าชั่วคนและอะไรไม่รู้ ท่านเห็นไหมครับที่ งิ้วที่ถือนี่คือมานะครับ ผมเห็นว่า ชุดนี้เขาเล่นกันใกล้ชิดผมเลยมาถ่ายเพื่อเก็บภาพไว้ ท่านดูนะครับที่ถือ ไอ้ที่ควงควงอย่างนี้แปลว่า มานะครับมาที่จะออกศึก ท่านดูเขาใส่หมวก ลักษณะเหมือน เมืองหนาวนะครับ สมัยก่อนคงจะ นักรบแล้วหนาวอยู่ทางภาคเหนือเหนืออะไรป่านนี้นะครับ ผมให้ท่านชม ความสวยงามของฉากของอะไรแล้วก็คนตีกลองนะครับ แต่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่ผมสามารถรู้ได้ เห็นไหมครับ ผมชอบใจเรื่องเขาตีกลองไพเราะเพราะพริ้งอย่างยิ่งเลยนะครับ ชมเพลินๆนะครับ สนุกสนุก ข้างหลังนี่เขาเขียนว่าปักเท่าแปะกงนะครับ เห็นไหมครับป้ายอันนั้นก็คือ ศาลเจ้าที่ดังจังหวัดชลบุรีแห่งหนึ่ง แล้วดูฉากเขาลงเออแปลกดีนะครับ นี่คืออาวุธของเขานะครับเต็มไปหมด ฉะนั้นท่านใดที่มาดูงิ้วแล้วอย่าไปมีเรื่องกับเขานะครับ เพราะอาวุธก็เต็มเลยท่านดูอาวุธเนี่ยเงาเงาเลยเต็มไปหมดเลยเห็นไหม คนนี้น่าจะกลัวโควิดเลยปิดแมสนะครับท่านดู นะผมถ่ายใกล้ๆนะครับผมกลัวไอ้ไม้ที่เป็นม้ามาหวดใส่หน้าผมยิง เพราะผมจะถ่ายไกลๆก็กลัวคนเดินผ่านเป็นเงา ตรงนี้คือศาลเจ้าปักเท่านะครับ ซึ่งมี ข้างๆนี่คือ เทพยดาฟ้าดินนะครับ บรรยากาศสนุกๆนะครับผมดูแล้วนี่ นะงิ้วกำลังแต่งตัวนะครับ และนี่ก็คือ ขิมนะครับขิม และนี่คือคนดูคนดูนี่คือศาลเจ้านะครับศาลเจ้า ผมให้ท่านชม ผมเห็นกองแล้วเร้าใจมากเลยนะครับ เอาแล้วครับถือกระบี่ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ ถอดแมสแล้วครับเขาบอกว่าโควิดหมดแล้ว ก็บอกตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วโควิดเริ่มไม่มีปัญหาแล้ว เลยเอาแมสออก ผมอยู่ใกล้ๆนี่นะครับเห็นเสื้อผ้าสวยมากเลยครับ ผมอยากให้มีชุดการ รบฆ่ารบราฆ่าฟัน มันจะตื่นเต้นนะครับ ผมดูใกล้มากนะครับสามารถเอามือ ดึงลงมาได้เลยนะครับท่านดู แต่ผมก็กลัวกระบี่เขานะครับ ท่านดูนะครับแล้วนี่คืออาวุธเต็มไปเลย และนี่คือนักแสดงซึ่งอยู่ข้างๆ ผมจะพาท่านไปชม การตีกลองที่มีความมันมากนะครับ ท่านดูนะครับ ผมดูแล้วเร้าใจมากเลย เสียงเสียงกลองไพเราะเพราะเพลงอย่างยิ่งเลยนะครับผมดู แล้วบรรดางิ้วก็มาแต่งตัวในห้องนี้นะครับซึ่งเป็น ที่ค่อนข้างแคบเพราะว่าหน้า ศาลเจ้านี้โดนเอาที่คืนนะครับก็เลยทำให้แคบคับแคบ นี่ผมจะดูเขาตีกลองไพเราะเพราะพริ้งอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ เพราะจริงๆเลย มโหรีนะครับนี่มโหรี ถ้าเราเข้าถึงนะครับจะรู้สึกว่าไพเราะเพราะพริ้งมากเลยนะครับ ถ้าเราซึมซับบ่อยๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับแหมผมดูแล้วติดใจเลยนะครับ ผมเลยออกเพิ่มคลิปงิ้วอีกวันหนึ่งให้ท่านชม หลังจากที่ได้ทำไปแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าเขาต้องเล่นเฉพาะเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนคนหรืออะไร ไม่เข้าจังหวะแน่เลย เห็นไหมครับเครื่องดนตรีเขานะครับ มีหลายอย่างนะครับ นี่เทียบเท่ากับวงคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับมือกลองนี้ หาตีโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับหันกลับมาดูงิ้วอีกทีนะครับโอ้โหยังไม่จบ คู่นี้คุยอะไรกันนักกันหนาเนาะ ตกลงกันไม่ได้นะครับดู นี่น่าจะเป็น ทางภาคเหนือเหนือของเมืองจีนนะครับ ชุดที่ใส่นี่คล้ายๆ เมืองหนาวอะไรปานนี้นะครับ ผมอยากจะมีฉากที่รบราฆ่าฟันกันแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีซะแล้ว ปีหน้าเขาก็มาเล่นใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายทำให้ท่านดูในปีหน้า ไอ้ที่เขาพูดนี่ผมฟังไม่รู้เลยนะครับทั้งเรื่องที่ผมเป็นคนจีนแท้ๆ เพราะภาษาลึกมากเลยนะครับ ถามว่าลึกไหมก็ไม่ลึกแต่ว่าผมจะไม่เข้าใจ นี่คือบรรยากาศ เราไปดูกะตีขิมอีกทีดีไหมครับ คนตีขิมคนนี้เป็นคนไทยเลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วทีนี้เขาเป็นภาษาจีนเห็นไหมครับท่านดู อ๋อไม่มีมีภาษาจีนอยู่ข้างล่างท่านท่านดูนะครับ เห็นไหมครับด้านฝานะครับมีภาษาจีนอยู่นะครับ คนนี้คนไทยแท้ๆเลยนะครับ เรียกว่าสุดยอดจริงๆเอาแล้วขี่ควบม้าเลยนะครับตอนนี้ อันนี้คือม้านะครับท่านดู ไอ้ที่ธงที่ถือไปนี่คือม้านะครับอย่าคิดว่าเป็นอะไร เอานะครับผมขอยุติเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า มันบทปิดบทฉากแล้วแล้วให้ดูบรรยากาศคนแต่งงิ้วกันนะครับ บางคนก็หิวก็กินน้ำกินท่า บางคนก็แต่งตัวนะครับ นี่คือครอบครัวงิ้วนะครับ สนุกสนุก
มันรอมันนานไง
นี่คือครอบครัวงิ้วนะครับครอบครัว <laughs> ผมไป นี่แต่ละคนแต่งตัว อันนี้คือขุนพล นายพล
เปล่าได้ทหาร
ทหารเหรอ โอ้ทหาร
อันนี้ทหาร
ทหารนะ โอ้ยังไงมียศเป็นนายพล
อะไร
ไม่มีอ๋อเป็นทหาร
อะไรสดลูก
อ๋อ
ไม่ไหนตัง
<laughs> นี่สุดยอดเลย โอเค เราดูงิ้วดูเพลินๆนะครับ อันนะครับผมให้ท่านดู งิ้วสนุกๆที่ศาลเจ้าปักโทแปะกงแห่งนี้นะครับ ผมขอยุติ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ ปีหน้าเจอกันใหม่งิ้ว ที่นี่นะครับ เนี่ยแล้วก็มีเด็กด้วยนะครับเด็ก สวัสดีครับทุกท่านครับ โอเคครับ